คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีจ้า
โอ้นี่แหละผู้โชคดีเด้อพี่น้องเนี่ยสองงวดสามงวดซ้อนๆกันแล้วถูกไปได้ก็ถูกน้ำกันแต่ว่าเพิ่นสิเอาแต่ความฝันเจ้าของเพิ่นบ่ซื้อของผู้อื่นนะครับ แต่ว่าก็ช่วงนี้เพิ่นมีดวงมีโชค นะครับแอดมินก็เลยสิพาพี่น้องมาลองคุยกับเพิ่นเบิ่งหาเทียบ งวดหน้าเพิ่นได้เพราะได้เพิ่งบุญเพิ่นนะครับช่วงนี้เพิ่นเป็นผู้โชคดีอยู่อ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ยช่วงนี้ <laughs> ก็หาหมองนั่งต่อเขาคุยกันจักหน่อยได้ไปยัง ครับเดี๋ยวมื้อนี้สิมาถามคุณป้าเพิ่นนะครับเพราะว่าตามที่ติดตามกันอยู่หรือว่าพากันคือว่าละคนขอเลขคือกันเนาะครับเนาะ คนมักตัวเลขคือกัน เพราะว่ามันโชคดีมากผู้ละสองเทื่อนี้ไทเฮาเนาะ
แม่น
ผู้ละสองเทื่อแล้ว ตั้งแต่งวดใดมาสองงวดหรอบ่เขาตอน
สองงวดแล้ว ก็
สองหรอบ่
กะ12กับ20
เฮ้ยสี่สองอันเดือนหนึ่งสามงวดแล้ว
อัน 42 3งวด3งวดน้ำเฮานี่
สามงวด สามงวด
3งวดน้ำเฮา
งวดที่ไปที่เป็นงวดที่สี่
เป็นงวดที่สี่แต่ว่าเพิ่นก็ให้
นี่แหละ ผู้โชคดี
เพิ่นก็มาบอกอีกแล้วขึ้นนี่เพิ่นก็มา
เอา
บอกตอนนอกบ่เห็นเพิ่นจักเทื่อมาแตะผาเพชรปุ่นนี่ก็เห็นเพิ่นสองเทื่อนี่แล้วนี่คืนที่สองเห็นเพิ่นมาเทื่อที่สองแล้วเพิ่นเอาป่ามาให้2 กิโลเมื่อคืนนี่
มันขึ้นเนี่ย
แม่น เอาป่ามาให้2 กิโลมีเบิดตัวแนวป่าบัดที่นี่ยามมื้อเช้ามานี่มื้อเช้า นี่จะได้คว้าไว้นี่อันก็เจ้าก็มาให้ มีเบิดตัวแนวป่ามีทั้งป่าหนังป่าคอป่าขาวป่านิ่นป่ากะ แต่ว่ามีเบิดตัวแนวป่ามีตัวแนวป่าเลยประมาณ2
มีสูป่า
โลนี่แหละบ่ได้สั่งเขาเจ้ามาให้ผู้นั้นเท่านั้น ผู้ละ5 โต6 โตจังสิแม่เขาเจ้ามาให้ร่วมกันแล้วก็สิประมาณ2 กิโลคือว่าคือความฝันนั่นล่ะ
ประมาณ 2 กิโลโอ้เพิ่นว่าเพิ่นเอามาให้2 กิโลตี
เพิ่นเอามาให้2 กิโลพ่อเอาป่ามาให้2 โลนางมาสั่นเพิ่นว่า กับผู้เฒ่ากับเก่าเนาะก็สิตีไปได้นี่คันแม่นผู้ขาตีได้นี่ก็สิตีผู้เฒ่ากับเก้า2
อ๋อ
โลก็สิเอา2ใส่แต่ว่าบอกกับลุงว่าซะว่าแม่เดียอยู่ตัวหนึ่งแม่อยากได้3
เพิ่นว่า
ตัว จะว่าอยากได้3 ตัวว่าสั่นว่าความฝันอยากได้3 ตัว เดี๋ยวนี้มันเขาก็ได้2 ตัวได้แต่เก้ากับสองว่าสั่น
เราก็ได้สองตัว ได้แต่เก้ากับสอง
แม่น ได้แต่เก้ากับสองอยากได้3 ตัว
จะไม่ตีก็สิตีแต่สองเก้าอันบ่
ก็ตีแต่29ตอนนี้เพราะว่า อยากได้3 ตัวไหม
แต่ว่าก็สิขอเพิ่นอีกอยู่แม่นบ่
สิขอเพิ่นอีกอยู่ส่วนที่ห่อนมือออกตะเกากันมือออกก็สิแม่นเติบอยู่
เพราะว่างวดนั่นก็เว้าความฝันสู้กันฟังก็โชคดีน้ำกันอยู่เนาะ
แม่น
โชคดีน้ำกันมาสองงวด งวดมึงหันบ่เห็นกัน
บ่เห็นกัน
งวดมึงหันบ่เห็นกันก็เลยบ่ได้โชคดี
ไว้งวดเพิ่นหันฝันว่าเพิ่นเอา กล้วยมาผูกใส่ตารางเฮียนให้เนาะ ผูกไว้นี่เนาะนางให้มันออกอยู่นี่เนาะเพิ่นวาจั่งสิเนาะ ออกก็สิออกบ้านเลขที่เจ้าของตัวก็คิดวาจั่งสิแหล้วเนาะก็ซื้อบ้านเลขที่เจ้าของเนาะก็เลยได้100พอดีงวดเพิ่นหัน
อืม ได้เทละร้อยอยู่ติ
เที่ยละร้อยอยู่
โอ้ใครตัวเนี่ย ซ้ำคนมีเงินเดือนตัวเนี่ย
เพราะว่าเพิ่นสิรู้ตูนหลานเพิ่นได้แหละพาไปล้างแผลทุกมื้อทุกมื้อเนาะก็สิจ้านหลานบ่มีค่ารถค่าน้ำมันอะไรแหละ
<laughs> งวดละร้อย
เพิ่นก็เลยมาบอก
เอาเพิ่นเอาปลามาให้เนาะ
แม่น
2 กิโล
2 กิโลแต่ว่าตื่นขึ้นมาได้อีหลีแหม
เอาตื่นมาได้อีหลี
ได้อีหลี
ก็เลยตีไว้29เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าบ่
ก็เลยว่าตีไว้ 29เพิ่นเป็นผู้เฒ่า เพิ่นเป็นผู้เฒ่าเลยตีไว้29ก็จะเคยถืออีกอยู่นะจ้ะเพราะว่า
งวดมันออกกัน02มึงหันว่าสิเอาน้ำอยู่ดิเพราะว่ามันเกี่ยวอยู่เกี่ยวกับ02เพราะว่าบ้านเลขที่เกี่ยวกับ
20
20เนาะ
แม่น
ว่าเกี่ยวบ้านเลขที่ฝันว่าเกี่ยวกับเฮือนกับสามีพวกของมาให้มันสิออกบ้านเลขที่นะคือว่าสิเอาน้ำอยู่ดิ
จังว่าเพิ่นว่า ผูกไว้เอาเพิ่นผูกไว้คักๆคันบ่ซื้อจักเฮ็ดจังใดถือไว้ตารางก็เป็นเลขกลางแหม
เอาผูกไว้แต่ลางมันก็เป็นเลขลาง มันก็เป็นเลขลาง
เพิ่นมาผูกไว้ให้แหม
แต่แม่นปานนั้นตัวเนาะคือว่าบ่แม่นบ่ได้แต่ว่าก็เป็นน้ำช่วงที่มันบ่แม่นตลอดเนาะ
จังว่า ก็จังว่านี่ล่ะก็เลยว่าอยากถือตลอดนั่นล่ะ
แต่ว่า ก็จักจังใดแม่นบ่
จักจังใดอยากถือตลอดอยู่ล่ะความฝันของเฮา
ก็ความฝันเนาะ แต่ความฝันมันก็
แต่ว่าก็บ่เคยซื้อนำเลขผู้อื่นเนาะก็ซื้อแต่เลขความฝัน
เอาแต่ความฝันเจ้าของ
แม่น
บ่ได้แล่นนำผู้อื่น บ่ได้เสียผู้อื่น
บ่ได้เสียผู้อื่นเสียเลขความฝันเจ้าของ
คันบ่ฝันก็แล้วไป
ก็แล้วไป
คันฝันก็จะค่อยลงทุน
คันฝันก็จังเว้าสู่หมู่ฟังให้หมู่ตีซอย
<laughs>
จังซี่นะ
บ่ได้แพงไว้
บ่ได้แพงไว้แต่ว่าให้หมู่ตีซอยว่าฝันว่าจังซั่นจังซี่ มันสิเป็นเลขตัวใดฮึ ก็ว่าจังซี่นะความหมายก็บ่แพงเด้งวดว่าหันก็ไปบอกกันซุ่มอัน
ว่า บอกหมดบ้านเตี้ย
บอกเบิดบ้านบอกฮอดอยู่วัด
ไปบอกกองบัญชาการพร้อมเลย
<laughs> แม่น บอกเบิดงวดว่าหันก็ได้ บอกฮอดบ้านหมู่18พุ่นว่าหัน
ที่รถบอกความชีพอยู่เตี้ย
โอ้ย จักสิว่าจั่งใด
<laughs>
บอกฮอดสร้างเสริมสวยเนาะเพิ่นว่ามันออกอีหลีนแหละไว้คุณข่อยบ่ซื้อดอกมันสิคัดลาบเจ้าจนเพิ่นว่าเนาะมันสิออกของเจ้าอีหลีนล่ะเพิ่นก็ว่าจังซี่เนาะแม่นวลก็ได้เพิ่นได้เว้าอยู่
อ๋อ เป็นได้เว้าไว้อยู่เตี้ย
มันสิออกของเจ้าอีหลีนล่ะเพิ่นว่า เลขออกมาเพิ่นโทรกลับคืนมาเลยเนาะบ่ได้โทรหาเพิ่นเพิ่นโทรกลับคืนเนาะว่าโอ้ย เจ้าคือแม่นคักแท้เพิ่นว่า
เพราะว่าป้าฝันได้มีตั้งแต่ หางเดียวตลอดเนาะ
แต่หางเดียวตลอด
หางเดียวตลอดฝัน ความฝันนี่ก็แม่นนะครับ อันความฝันของป้าเพิ่นเนาะครับเนาะความฝันป้ากุลงวดนี้เพิ่นฝันว่าปู่เพิ่นเอา ปลามาให้2 กิโลเพิ่นก็เลยตีเป็นเลข29นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไปแต่พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อถ้าที่เข้ากับความฝันของพี่น้องหรือว่าพี่น้องได้ไป ได้ยินได้ฟังมาจากทางใดนะครับความฝันของเพิ่นกับบ่หลายบ่ยาวนะครับฝันว่าปู่เอาปลามาให้แค่นั้นนะครับเอามาให้2 กิโลเพิ่นเลยตีว่าผู้เฒ่าเป็น9นะครับ2 กิโลก็คือ2เพิ่นตีไว้แต่ว่าเพิ่นจะขอ3ตัวอยู่คันเพิ่นว่าสิขอ3ตัวเขาก็ต้องมาตามไม่นี่พี่น้อง
ว่าจะขอสามตัวล่ะ
เขาสิบ่ทันเพิ่น
ขอน้ำเพิ่นสามตัวล่ะ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้ออันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพี่น้องชมไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดมาตัวใดนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางความฝันบางครั้งบางคราวมันก็ฝันเป็นจริงนะครับบางครั้งบางคราวฝันก็เป็นฝันสลายให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ งวดหน้าเว้ย รอบหน้าจะได้มาตามอีกอยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาให้ครบ3ตัวนี่
มาสิขอเพิ่นสามตัวหลังวันนี้
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อนะครับยืน
เพราะว่า ได้ละสองตัวว่าก็ลูกอยู่เมื่อเช้าว่าแม่ได้สองตัวแล้วได้ติ๊กแม่จะขอเพิ่นสามตัวแม่ว่าสั่นแม่สิฝันอีกอยู่สั่นว่า
นี่ก็เป็นการทำบุญคือกันไหม ป่ะ
จังบ่
เป็นการทำบุญคือกันคือแบ่งปันบางคนเขาเจ้าก็อาจสิลำบากอยู่ หลายๆบัดได้ยินได้ฟังเฮาเว้านี่ก็คิดมักคนมีดวงต่อกันก็ไปหยอดซะเพิ่นเลยได้ค่าข้าวค่าน้ำไปเด้ บัดจังนึง ก็คือเป็นการทำบุญทางอ้อมคือกันอีกทางนึง
งวดก่อนกับฝันว่าได้ลูกหน่อยเนาะก็จะว่าบ่มีสีจักเจียวหยังไสบาดที่นี่ได้หนึ่งแล้วหนึ่งคักๆแล้วแม่ เอาลูกกินนมสองขางเอา หนึ่งบอกหนึ่งก็เป็นสองกันตัวว่าเก่าสองไสก็ได้12งวดบางหันก็ได้งวดก่อนนั้น
งวดก่อน
งวดก่อนนั้น
ได้ 12
ได้12ก็จะว่าสีตัดออกเลยบ่มีสีเพิ่นว่าเนาะผู้ใดก็ว่าบ่มีสีแหมก็เลยซื้อ12มันก็เลยออก012อีหลีแหม
งวดนี้ผัดฝันมาปูเอาควายมาให้
ผู้เอากล้วยมาให้
มาผูกไว้ตาราง
ผูกไว้ตารางเฮียน
บ้านเลขที่บัด 20มันจะไปใส่มันวะเอาง่ายฝันยัง
บ้านเลขที่20 เนาะ <laughs> เอาง่ายเพราะปานนั้นงวดนี้แต่ว่างวดนี้เพิ่นเอาปลามาให้จักสิตีว่าจังไดแต่ว่า
เพิ่นเอามาให้อยู่ใส่
ในความคิดเจ้าของนี่เอามาให้อยู่เฮียนเลย
เอาแต่ลางเฮียนคือเก่าบ่
ตารางเฮียนคือเก่า
มันสิเป็นเลขลางนะจ๊ะ
จังบ่าตารางเฮียนคือเก่าเพราะว่า เพิ่นมาเพิ่นก็ย่างมาเพิ่นก็มาทางหน้าบ้านเลยเพิ่นย่างมาทางหน้าบ้าน เพิ่นมาแต่ทางนั้นแต่ว่าเพิ่นย่างมาหน้าบ้านเพิ่นอ้อมไปเพิ่นก็ย่างเข้ามา เอาได้ปลา2 กิโลเลยล่ะว่าซั่นเอาไว้แต่เฮ็ดกินสู่ลูกกินเด้อเพิ่นว่าจังซี่แหม ก็สิถือกับลูกอีกก็บ่จักเพราะว่าว่าหันลูกก็ถือน้ำคือกันซื้อน้ำแม่คือกันว่าหัน ลูกก็ถือน้ำ
อีก็ได้อันบ่อี
อีก็ได้70 บาท
โอ้ได้70 บาท เอาใครตัวนี้ ใครอยู่
จังว่าโบ้ยกัน
3งวดซ้อน งวดที่4สิมา3ตัวที่บัดนี้เนาะ
ว่าขอเพิ่นสามตัวนั่นล่ะ
โอ้ขอให้ได้เด้อ
<laughs> จังว่าสาธุบุญคุณคือเก่านั่นล่ะให้ได้คือวานน่ะ
บ่สิคร้านมาตามดอก ให้ได้ให้ พอได้อยู่ได้กินเด้อบ่ให้
แม่นพ่อได้อยู่ได้กิน
บ่ว่าห่างว่ามีดอกพอได้อยู่ได้กิน
บ่อยบ่ได้ซื้อหาซื้อมีดอกพ่อได้กินได้อยากเฮานี่ล่ะ
พอได้ซื้อข้าวซื้อแนวอยู่แนวกินไปเนาะ
แม่นแฮงพาลูกกันไปหาแต่หมอแฮงกันงานอิหยังก็บ่ได้ไปรับจ้างนำเขา
สั่นล่ะเพิ่นก็ดูแลอยู่สั่นล่ะเพิ่นก็บ่ปล่อยไว้เด้เพิ่นก็บ่ปาที่แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เพิ่นก็
ลูกชายบ่อยู่เพิ่นก็บ่ได้ปาลูกเต้าถิ่มเนาะก็เพิ่นก็มาบอก
มา ซอยอีกคือเก่าบ่ให้ทางนึงเพิ่นให้ทางนึงอยู่
แม่น
ก็ขอขอบคุณป้าหลายๆด้วยครับเด้อที่เอาความฝันมา เว้าสู่พี่น้องทางช่องเฮาฟังพี่น้องก็เอาแคปหน้าจอไว้ตามที่
ให้ถืกนำกันนี่ล่ะ
เพิ่นเว้าสู่ฟังเด้อตามความฝันของเพิ่นนะครับ อันนี้ก็ คันฝันบ่แม่นก็อย่าว่ากันแต่ว่าเพิ่นถืกมาแล้ว3งวดนะครับแอดมินก็เคยถูกกับเพิ่นอยู่ นะครับคนกับคนบ้านเดียวกันนี่แหละนะครับก็เลยมาเว้ามาคุยกับเพิ่นว่าขอความฝันเพิ่นมาให้พี่น้องได้รับชม นะครับให้เทียบเป็นโชคลาภก็แบ่งปันกันนะครับทำบุญร่วมกันคันเฮามีบุญร่วมกันคงสิโชคดีเนาะป้าเนาะ
แม่น ก็อยากถืกจุนละ
ครับผมครับผมขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า